มีเจ้าหน้าที่นำทางมาก่อนแล้วครับ มาแล้วครับ นี่ครับ
ทุกคนที่อยู่ในสถานที่นี้ถ้าได้ยินแล้วก็ขอให้รับทราบไว้ด้วยว่าพระองค์ท่านมินทาจะเสด็จเลียบเมืองผ่านที่นี่ถ้าใครไม่อยากเดือดร้อน หลีกทางไปอย่ามาขวาง
มึงไปเปลี่ยนตัวตั้งแต่เมื่อไหร่
โอ้ย เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุด ชุดพระราชทาน
ต้องซักนะ
กษัตริย์ดวงใจนะ
ต้องซักบ้างนะ
ไปซักมาแล้ว
เธอเสด็จพระเจ้าค่ะ ข้างนี้
ฮะ นี่เขาเป็นใครกัน
ตรงนี้
หมวกล่วง
ทำไมชื่อเหมือนพี่รามินทร์ขนาดนี้ ต้องตามไปดูเห็นกับตาเขาเป็นใครกันแน่
เฮ้ย อะไรของแกเนี่ย
เอ๊ะ
เอ๊ะ
ทำไมหน้าตาคุ้นๆ
หน้าคุ้นๆเหมือนคนบ้านเดียวกัน แกเป็นใครเนี่ย
ฉันเป็นชาวบ้านแถวนี้เลยจ้ะ
ทำไม
อยากจะขอชมบุญบารมีองค์กษัตริย์เขาเมื่อสักครู่ได้ไหมจ๊ะ
ก็เขาบอกอยู่ไม่ให้ตามได้ยินไหมไม่ให้ตาม
ฉันอยากเห็นจริงๆนะจ๊ะ
ไม่ได้
จ้ะ
ไปเลย เอ๊ะยังไงเนี่ยอะไรของแกเนี่ย
ฉันขอเห็นสักครั้งหนึ่งนะจ๊ะ
ก็เขาไม่ให้ดูอะ
ขอดูหน่อยเดียว
แผ่นนิดเดียวก็ไม่ได้ ทำไมล่ะแกอยู่บ้านเดียวกันแกไม่เคยดูกันไง
อ๋อปกติฉันอยู่แต่บ้านผัวจ้ะอยู่บ้านเดียวกับแกอะ
แกบ้านผัว เอาไปไหนนั่นน่ะ